ครับสวัสดีทุกท่านที่กดติดตามช่องนะครับ ครับวันนี้ก็จะพามาชม สวนหลังบ้านนะครับ สวนหลังบ้านพื้นที่ ไม่ถึงไร่นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับแต่วันนี้ จะมานำเสนอเกี่ยวกับการเลี้ยงกบ กบในบ่อซีเมนต์นะครับในวงบ่อ หลายท่านถามมาอยากจะรู้ว่า วิธีการเลี้ยงยังไงให้มันโตเร็ว ตอนนี้ผมก็นำมาไว้ในบ่อนะครับ อายุประมาณสองเดือนเข้าสองเดือนนะครับผม ตัวก็จะประมาณนี้ ถือว่าโตเร็วนะครับ เพิ่งเปลี่ยนน้ำไปเมื่อกี้นะครับเมื่อต้นคลิป นะครับดูว่ากบอายุสองเดือนจะโตขนาดไหน นะครับ เพิ่งถ่ายน้ำไปน้ำก็ยังใสอยู่นะครับ เคล็ดลับในการเลี้ยงเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปนะครับ เนี่ย ทั้งหมดมีสามบ่อ นะครับ อันนี้บ่อบ่อกลาง อันนี้ บ่อเล็กนะครับ กบอายุเท่ากันนะครับหลายคนเขาสงสัยว่า กบอายุเท่ากันทำไมขนาดตัวแต่ละไซส์แต่ละบ่อทำไมมันไม่เท่ากันมันมีตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปนี้ให้ฟัง ตัวโตนะครับเนี่ยครับตัวนี้ตัวโตนะครับ ไซส์ประมาณนี้ก็คืออยู่ที่สี่ตัวห้าตัวโลนะครับ สังเกตได้ว่า จะมีขนาดใกล้เคียงกันนะครับตัวที่โต จะไม่เล็กไม่ใหญ่กว่ากันนะครับ เพราะอะไร กบที่ตัวโตกว่าเพื่อนก็คือ กบ ตัวเมียนะครับ ตัวเมียจะกินอาหารเก่งและตัวจะใหญ่กว่าตัวผู้ ระยะเวลาสองเดือนนี้ก็คือตัวเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้นะครับถ้าล็อตไหนจะได้ตัวเมียเยอะตัวใหญ่ก็จะเยอะนะครับ แต่ล็อตผมรู้สึกว่า ตัวเมียค่อนข้างจะน้อยกว่าตัวผู้นะครับ รับมาห้าร้อยตัวตัวเมียน่าจะประมาณไม่ถึงร้อยนะครับ เนี่ยบ่อตัวเมียจะใหญ่กว่าเพื่อนเลย มาดูบ่อตรงกลางนะครับบ่อตรงกลางก็คือ ตัวผู้นะครับ อายุเท่ากันนะครับสองเดือน เพราะว่าธรรมชาติเขาสร้างขึ้นมาว่าตัวผู้ต้องตัวเล็กกว่าตัวเมียเพราะอะไร หนึ่งก็คือตัวผู้เวลาผสมพันธุ์ตัวผู้จะขึ้น บนหลังตัวเมียนะครับเพื่อที่จะผสมพันธุ์ ถ้าตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมีย อาจจะทำให้ตัวเมีย จมน้ำได้นะครับ นี่คือธรรมชาติที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ สังเกตง่ายๆนะครับล็อตเดียวกันลงพร้อมกัน คือให้เราสงสัยได้เลยว่าล็อตนั้นที่เราส่งลงมา มันมีตัวผู้เยอะกว่าตัวเมียนะครับ ปัจจัยหลักก็คือ ถ้าเรารวมกันทั้งตัวผู้ตัวเมียหมด โอกาสที่ตัวผู้จะโดนกินเยอะนะครับเพราะว่าตัวผู้กินอาหารค่อนข้างจะไม่เยอะเท่าตัวเมียแล้วก็ เจริญเติบโตช้ากว่าตัวเมียนะครับแต่มีโอกาสโตโตนะครับ แต่การเติบโตช้ากว่าตัวเมียเนี่ย มีแต่ตัวผู้เลยครับผม อายุสองเดือนเท่ากัน เราควรแยกตัวเล็กตัวใหญ่ถ้าตัวใหญ่กว่าจะกินตัวเล็กนะครับ ธรรมชาติของกบ อันนี้ก็ตัวผู้นะครับ ผมลงประมาณ ห้าร้อยตัวนะครับ ห้าร้อยตัวก็ นำไปกินบ้าง ตายบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณสองร้อยกว่าสามร้อยนะครับ เลยก็แยกมา เก็บไว้ทำ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เพราะว่า กบค่อนข้างที่จะมีราคาแพงนะครับ ไซส์ที่ผมรับมาก็คือไซส์ตัวละเท่านิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้ตัวละสองบาท แล้วผมเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คัดไว้นะครับ ส่วนตัวเล็กก็นำไปทำอาหารบ้างนำไปแจกจ่ายเพื่อนบ้านขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่อายุสองเดือนนะครับผม วิธีการเลี้ยงคือง่ายๆนะครับ ซื้อวงบ่อซีเมนต์นะครับ วงบ่อซีเมนต์ กว้าง ปากกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า เมตร หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ซ้อนกันสองชั้น แบบนี้เลย ซึมลงไป แล้วก็ต้องมีฝาเปิดปิดฝาเกลียวนะครับ เปิดปิดระบายน้ำออกเวลาเราต้องการระบายน้ำทิ้งทำความสะอาดบ่อ นะครับ แล้วก็ สองก็คือควรมีผ้าสแลนนะครับ ผ้าที่ปิด ป้องกันไม่ให้โดนแดดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเอาแบบทึบ ห้าสิบ ทึบ แปดสิบ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมใช้ทึบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พับซ้อนกันสองชั้นนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เจอแดดโดยตรงร้อนเกินไปนะครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือ ผมเลี้ยงในที่แจ้งเลยนะครับ ไม่ได้มีหลังคาไม่มีอะไรเลยครับ ดูนะพื้นที่ครับรอบข้างครับผม อยู่หลังบ้านสวนผสมผสาน มีทั้งหนูนา หนูฟุกนะครับ หนูใหญ่ ฝั่งนี้ก็มีเป็นปลานะครับ ปลา แล้วก็มีสวนมะม่วง โชคนันมี มะนาวแป้นนะครับ แป้นพิจิตร ปลูกผสมผสานกันไปครับ มีพริก มี กาแฟ ทุกอย่างนะครับ ก็คือเรา ทำรวม รวมกันไว้ในที่เดียวไปนะครับ มาในเรื่องกบนี่นะครับ ประเด็นของเราวันนี้ก็คือมาดูกบนะครับ น้ำ เราควรเปลี่ยนทุกหนึ่งวันหรือสองวันนะครับ ไม่เกินสองวันนะครับ เพราะว่ากบเนี่ยกินอาหารเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะแล้วก็ ขี้กบค่อนข้างใหญ่นะครับ ทำให้ น้ำมันเน่าเร็ว เพราะว่าในวงบ่อเนี่ยน้ำมันนิ่งนะครับ มันไม่ได้เหมือนสระน้ำหรือในกระชังอะไรอย่างเงี้ย ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย ถ้า น้ำสกปรกหรือน้ำเน่าขึ้นมาปุ๊บ กบมันจะไม่กินอาหารทันทีนะครับ สังเกตได้ว่ากบจะไม่กินอาหารทันที เพราะว่า ปัจจัยก็คือกบค่อนข้างที่จะชอบน้ำใสนะครับ หลังจากเปลี่ยนน้ำ เราก็ควรเติม จุลินทรีย์นะครับ พวกน้ำหมัก อี เอ็ม น้ำหมัก ต่างๆนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป เพื่อกำจัดแบคทีเรียหรือกำจัดเชื้อโรคที่ จุลินทรีย์ที่ไม่ดีนะครับ ที่ ขับถ่ายออกจาก ขี้ของกบนะครับ เพราะว่าไปแช่น้ำมันอาจจะทำให้น้ำเน่าเร็วกว่าเดิม และทำให้เกิดโรค กบก็สามารถเป็นโรคได้นะครับ โรค โรคแผลขาเปื่อยอะไรประมาณนี้ไม่กินอาหารนะครับ ถ้าน้ำสกปรก เราควรเติมทุกครั้งที่ล้างบ่อนะครับ คือเราควรตากแดดนะครับ แต่ไม่ควรตากแดดให้โดนแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควรมีอะไรปิดไว้ อย่างผมผมใช้ผ้าสแลนนะครับ เพื่อ ปิดข้างหนึ่ง เวลากบมันร้อนมันจะได้หลบไปอยู่ข้างที่เป็น ไม่โดนแดดนะครับ ปัจจัยนี้ก็สำคัญนะครับ บางคนเขาเลี้ยงในร่มนะครับ กบไม่โตนะครับ กบกินอาหารแต่มันไม่โตนะครับ เพราะว่ากบนี้ก็เป็นเหมือนเราเหมือนเหมือนพืชนะครับ เวลาเขากินเขาก็ ต้องการสังเคราะห์แสงเหมือนกับคนเหมือนกับพืชเหมือนกันนะครับ ช่วงแดดแรงๆมันจะขึ้นมาสังเคราะห์แสง สังเคราะห์ผิวหนังมันเพื่อเวลามันขยายตัวหรือเวลามันลอกนะครับ จะทำให้เติบโตดีขึ้น นี่คือปัจจัยที่ว่าเลี้ยงกบในร่มแล้วมันไม่กินอาหารแล้วก็ไม่ยอมโตนะครับ อาหารเนี่ยผมให้ สองเวลานะครับ เช้าเย็น คือเราไม่ควร ให้น้อยเกินไปหรือให้เยอะเกินไป ให้น้อยก็คือ มันอ่ะกบตัวใหญ่อ่ะมันจะกินตัวเล็กนะครับถ้าไม่อิ่ม ถ้าให้น้อยเกินไปนะครับ ถ้าให้เยอะเกินไปกบ กบเนี่ยมันจะกินแบบไม่รู้จักอิ่มนะครับ มันกิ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 นจนท้องมันพอง พองขึ้นนะครับ แล้วทำให้ระบบขับถ่ายมันมีปัญหา บางทีมันขับถ่ายไม่ออกนะครับ มันจะเป็นแบบเหมือนลำไส้ไหลออกมาทางทางทางก้นนะครับ ทำให้กบ ตายได้นะครับ ปัญหาหลักๆเลยคือให้อาหารเยอะเกินไปนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันว่าไซส์กบ สองเดือนนะครับ ผมจะให้ดูตัวเมียนะครับ ว่าเพราะเพราะว่าตัวเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้นะครับ ตัวผู้เนี่ยค่อนข้างจะโตช้านะครับ กินไม่ค่อยเยอะเหมือนตัวเมียนะครับ เดี๋ยวผมจะจับมาให้ดูสักตัวหนึ่งว่าตัวที่ใหญ่ๆ ไซส์เนี้ย จะได้ตัวประมาณเท่าไหร่นะครับ โหจับค่อนข้างยากนะครับ ได้มาแล้วครับ เนี่ยครับ กบไซส์นี้นะครับ สองเดือนนะครับ ถ้าเราเลี้ยงปลาเรายังไม่ได้เท่านี้เลยนะครับ โอ้ดูครับ กบสองเดือนนะครับ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ สังเกตได้ที่คอนะครับ ก็คือคอไม่มีจุด จุดตรงคางคางนะครับสองข้างนะครับ ถ้าเป็นจุดก็คือกล่องเสียงกล่องเสียงก็คือเป็นกบตัวตัวผู้นะครับ ตัวเมียจะไม่มีตัวเมียจะตัวใหญ่นะครับ ดู นี่ไซส์นี้ก็ประมาณ สองตัวสามตัวโลนะครับ หลายขีดอยู่นะครับเนี่ย ดู ดูหนังดูเนื้อนะครับ ดูน่อง สองเดือนนะครับเนี่ย ปล่อยลงดีกว่า ครับ ก็ สาเหตุหลักเลยนะครับ ที่กบโตไม่เท่ากันก็คือในล็อตนั้น ตัวผู้จะเยอะกว่าตัวเมีย แล้วตัวเมียจะน้อยกว่าตัวผู้นะครับ แล้วกบตัวเมียจะกินเก่งกว่า แล้วจะ ขนาดไซส์ขนาดตัวจะขยายเร็วกว่านะครับ ครับ เขาถามว่าอาหารที่ให้ ควรเป็นอาหารอะไร ผมให้แต่อาหารปลาดุกนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะสู้ราคาได้ อาหารกบผมไม่ค่อย ซื้อ เพราะว่ามันมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็อยู่ที่คนเลี้ยงนะครับ บางคนก็บอกอาหารกบ ตัวกบมันจะโตเร็วสมบูรณ์กว่า บางคนเขาก็บอกว่าอาหารปลาดุก กบมันจะไม่ตัวใหญ่นะครับ แต่ผมลองมาแล้วครับ ก็คือผมกินอาหารปลาดุกอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้ให้อาหารกบนะครับ เนี่ยไซส์สองเดือนนะครับ คือต้องลองเอาเองนะครับ แล้วแต่บุคคลเพราะว่าอาหารกบอาหารปลานิลอาหารปลาดุก แต่ผมให้แต่อาหารปลาดุก ชนิดเม็ดลอยน้ำนะครับ ตอนนี้ก็หมดไปประมาณสองกระสอบแล้วนะครับ กระสอบละสี่ร้อยกว่าบาท ครับ ก็คือจะเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ สักสิบยี่สิบคู่ครับ เพื่อ ฤดูหน้าเราไม่ต้องไปซื้อลูกกบมา ส่วนตัวที่ไม่ผ่านไซส์หรือตัวที่ เยอะเกินไปก็คือตัวผู้นะครับ ก็คือเราเอาไปทำอาหารบ้าง เอาไปแจกจ่าย เอาไปขายซื้อหัวอาหารบ้างนะครับ ถ้าเราเพาะพันธุ์เองได้แล้วก็ลดต้นทุนเรื่องการซื้อ ลูกกบมาเลี้ยงนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ การเลี้ยงก็คือ เปลี่ยนบ่อ เปลี่ยนน้ำในบ่อทุกครั้งที่เน่า ไม่เกินสองวันนะครับ หนึ่งถึงสองวัน แล้วก็ควรเติม น้ำหมักนะครับ น้ำหมัก หมักอะไรก็ได้ครับ พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์ อี เอ็ม พวกนี้นะครับ เพื่อ ลด แบคทีเรีย ลดจุลินทรีย์ที่ไม่ดีในน้ำลงไปนะครับ เพราะว่ากบเนี่ยขี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ คือสองก็คือควร ควรอยู่กลางแจ้งนะครับ มีแดดให้เขาบ้าง แต่ก็ไม่ควรถูกแดดแบบจัดๆนะครับ เพราะทำให้น้ำเน่าเร็ว แล้วก็ ทำให้อากาศร้อนเกินไปนะครับ เราควรมีอะไรปิดคลุมไว้สักครึ่งนึง นะครับ ส่วนผมใช้ผ้าสแลนห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กันแสงกรองแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปิดไว้ครึ่งบ่อนะครับ ก็คือสังเกตได้ว่าในบ่อผมจะไม่มีวัสดุอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพื่อให้กบเข้าไปซ่อนหรืออะไร ทำไมล่ะครับ เพราะผม ทำความสะอาดค่อนข้างยากนะครับ เมื่อก่อนผมใส่ก้อนอิฐ เนี่ยครับเอาออกมาแล้ว ก้อนอิฐ ล้อรถยนต์นะครับล้อนอกยางนอกรถยนต์ นะครับ ผมเอาออกมาหมดนะครับ เพราะว่า สาเหตุหลักๆก็คือกบยิ่งตัวใหญ่ขึ้น ขี้มันก็ยิ่งเยอะ ยิ่งเราล้างในวงบ่ออย่างเงี้ย ในท่ออย่างเงี้ย มันจะล้างยากนะครับ ขี้มันออกไม่หมดนะครับ ผมเลยตัดสินใจเอาออก เอาออกก็ไม่เป็นอะไรนะครับ กบก็ยังกินอาหาร ทุกอย่างก็ยังดี แถมดูแล ง่ายด้วยนะครับ ครับ ปัจจัยต่อมาก็คือน้ำนะครับ น้ำควร ควรไม่ควรท่วมตัวกบเกินไปนะครับ เพราะผมไม่มีวัสดุที่ให้กบขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ ก็คือขอแค่ ท่วมตัวเท่านั้นนะครับ เพื่อที่เราจะให้อาหารและกบจะได้กินง่าย ถ้าน้ำน้อยกบจะกินยากนะครับ ครับ เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำก็ ง่ายเลย น้ำน้อย วันหนึ่งวันสองวันเปลี่ยนได้เลยครับ ไม่ต้อง ไปกลัวครับ ครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้หาก เห็นว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็กด แชร์ให้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมครั้งต่อไปเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปอีก มีหลายอย่างเลยนะครับ มีทั้งมะนาว มีทั้ง หนูพุกนะครับ หนูพุกใหญ่นะครับ แล้วก็มี ปลานิลนะครับไม่ใช่ปลานิลครับ ปลาหมอ ปลาหมอเทศนะครับ ปลาหมอเทศ แล้วก็ปลาดุกนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็โครงการที่ เอาวงบ่อมาเพื่อที่ต้องเลี้ยง ไหมขมนะครับ ยังมีเยอะเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอลาทุกท่านไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมหลายๆอย่าง ที่จะทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ